ลำพาเริ่มไหนมันเอายายออกนะเด้อ
เอาแพมบอกมันอยู่
เออต้นพาลำพาเริ่มพายังละ
อินทผลัมบ่
เออเห็นได้เฮากา
เอาคือขึ้นมา
เอาอยู่บ่ตัวจะเอาบ่
ใส่
นี่เด้
เจอต้น
เออได้หลายอยู่เอาเมื่อเฮือนก็หลายแล้ว
เอาอยู่เด้ออินทผลัมน่ะ
เออ
อันอยู่ในนี้ก็มีหมาก
มันแซมไปนำกัน
หมากมันเสียบเด้นี่
เจ๊
เออ
แม่นต้นไหนแม่นที่ข่อยซื้อมาตอนนั้น
เออตัวซื้อมาแล้วยาซามาแบ่งให้เขาก็เจ็บไว้มันก็เกิด
เอาต้นไม้ไปฝากอันนี้อีกแล้วครับ ต้นหมกม่วงหน่อย
เดี๋ยวเห็นเพราะว่ามันป่าบ่มีเวลาบ่มีถุง
เอาสิว่ามันบ่ตายดอกต้นอันนี้
เออให้มันให้มันเฮ็ดเสื้อซ้ำใส่เอาป่าบ่มีถุงอันพวกนี้เกิดแต่
กำลังสิเกิดบ่
เออนี่จังเอาไปเหน็บน้ำหัวเขานี่อันนี้มันบ่เป็นหยังดอกอันนี้นะ
ข่อยซื้อมากินเทื่อละ
อันนี้ก็เขียวเสวยแน่ อันหมากใหญ่ๆนั่นแน่เอาไปให้เราเสียบเอา
แต่ว่าเขาเจ้าว่ามีต้นหูต้นแม่เลยเจ๊
เออมันใหญ่ผู้แล้วเขาจังสิบ่ถึกเนาะ
แอมครับแอมไปกินแต่แรกอยู่ไข่พันหมากอีหยังวะเสียบเว้ยเสียตู้เย็นแห้งเสียบได้นี่กรอบหอมหวาน
ซื้อมาโล600
แป้งก็เนื้ออีกตินี่ได้แล้วของฝากมันเดี๋ยวไปเอาอีกอยู่หน้าไอ้ไปเลยอีกขุดเอาน้ำรีสอร์ทนี่แหละ
จังว่าเอาไปปลูกอัน
มันต้นไอ้อินทผลัม
เอออันบ่ว่าแม่นต้น
ต้นนี้
ต้นเหี่ยวต้นนั้นปาล์มบ่ต้นปาล์ม
ปาล์มบ่
ใส่ว่าจะก้นเอาต้นหยัง
นี่นะต้นนั้นต้นใหญ่ๆนะ
ฮะ
ไปให้นี่ปลูก
นี่
เออน้ำหัวมุมนี่แม่
อันที่บ่ตายบ่
ตายแล้ววะนี่มันใหญ่แล้วเนาะ
นี่แม่ต้นนี่แม่นี่โอ้นี่เนี่ยทางล่างนี่โอ้ก็นึกว่าต้นใหญ่ๆนี่เนาะทางล่างนี่ครับนี่ต้นน้อยๆนี่นี่นะครับหาเอาน้ำรีสอร์ทเพราะว่าอันนี้เพิ่นอยู่โคกหนองนาเพิ่นปลูกต้นไม้ปลูกหยังนะครับนี่ก็งามครับขอนไม้เพราะเอิญมันเป็นต้นไม้มันตายงามนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแก้วมังกรครับปล่อยเรื่อยไปแต่กินหมากลมเย็นครับอยู่รีสอร์ทของเราบรรยากาศก็ดีครับมื้อนี้แดดบ่ออกบรรยากาศดี
มันหนีกันแล้วสิไปอันนั้นละ
ๆอันนี้มันซื้ออหย่างก็ป่าบ่จักซื้อว่าติ
อีหยังกะละเกต
มันเป็นกะละเก
นั่นกะละ
เคยได้ซื้อม่วนแต่
กะละเกตนะว่าทานสิว่าต้นสายพันธุ์ไม้แล้วเบิ่งให้มันงามๆจะเบิ่งให้หนาดก
ลงไปรอบนี้บ่เต็มเพิ่นว่าหามาปลูกเต็มอันนี้เพิ่นแล้วบ่ช่วงฝนพอดีในการครับ กลเอาครับ ผู้ใดอยากได้ต้นหยังกับ หลายคือกันครับอยู่นี่
รีสอร์ทไอ้ไม้บืดครับ
มืดเล่นปะ
บืด
ลมเย็นโอ้บรรยากาศมันสีสุมือไอ้แต่การเนาะปะ
เออ เดี๋ยวสิย้ายออกให้เรา
บรรยากาศดีครับ นี่ห้องเฮาทางในก็สวยหรู ห่มพื้นใหญ่แอร์เย็นๆบรรยากาศดีๆ
ถ้าจะออกไปย้ายข้างนอก คุณป้าว่าจะ
จักหน่อยก็ป่าเขานี่ละ
ป้าจะไปย้ายข้างนอกคุณน่ะมัน
ป่าเขาใหญ่นี่แฮ่งเป็นตาอันนี้เด้นี่ย่างมาได้กินข้าวหอมห้วยเลิศแล้ว
มันบอก
ฮะ
ป้าจะไปย้ายข้างนอกให้มันเป็นสายสายไปพุ่นเลยแบบนี้
บ่ ทางนอกรีสอร์ทนะบ่
เออ
ทางนอกก็งามทางในก็งาม
เดี๋ยวได้ <coughs> ฝากแล้ว
เอาหยังอีกบัด
เอาต้นเปเปนี่
ต้นหยังต้นเปี
ดอกมันงามคือกันเด้ต้นเปเป
ต้นเป็นน้ำนี่บ่ นิสัย
ดอกมันก็งามคือกันเด้นี่ นี่ครับต้นเปเปขึ้นมา เอาไปให้เบิดแล้วครับแนวแดงงามๆนี่ครับโอ้งาม อันออกเต็มๆงามตัวนี้ เป็นช่อเป็นช่อเลยครับ สวยงามครับ อันนี้ต้นไผ่ ต้นไผ่ไอ้ไม้สิไปปลูกน้ำขอบหนองของรีสอร์ทครับ ต้นไม้กิ่งไม้ขอนไม้เฮาด้านงามๆครับ อันนี้ก็บักนัดบักนัดหยังก็บ่รู้ กินได้บ่วะ แข็งเป๊ก บรรยากาศดีๆครับ ผู้ใดผ่านมาทางจังหวัดกาฬสินธุ์ทางสามหมอสามไส้ แวะชมแวะนอนพักได้ครับผม นะครับไปครับบัดนี้อีกรอบครับ ลงไปย่ามใดก็ต้องมีต้นไม้ ไปครับเดินทางครับผม go to โคกหนองนาบ่าวนิพลครับ เอ๊ะจังได๋จังสิได้สาวเล่นสาวบ่เป็น <laughs>
มันก็บอกแล้ว
โอ้
มันก็บอกแล้ว
บ่คือบักเล่บ่โอ้
เลย นำเลย
<laughs> โอ้ได้ไปผูกแขนมันอยู่บ่
ฮะ
ได้ผูกแขนมันอยู่บ่
คิดมืดแล้ว
บ่ เล่มันคารมดีเว้ย
แล้วว่าหลานสู้คนชั่วสู้คนบ่สู้บักนี่จักคนแล้ว
แม่นบ่
อยู่ผู้เดียว
เล่เก่งกว่าหมู่บ่
เรียกเองงูหลานทุกคน
<laughs>
ก็เรารถแล้ว
ความ แม่นสมัยอีโพนี่ได้การบ่สาวหลายบ่
หลายแล้ว
หลายโอ้ย
หาเรียกเขาแล้ว
เว้ยหาเรียกเอา
เอาที่งามแล้ว
เว้ยอีเบ้นี่งามแล้วบ่อีเบ้นี่
โอ้งามแล้ว
เน้อ
งามผู้หมู่ไปแล้ว
เว้ยสาวซาเล่นบ่ มื้อนี้มันสิไปซีดเบ็ดกับมื้อนี้อยู่ถ้ากินนึ่งปลาเด้อ
สาวตา
สิไปซีดเบ็ดถ้ากินนึ่งปลา
ไป เบาเบา
หนึ่งปลามัน
มันบ่เป็นแนว
นะ
บอกก่อน มันบ่เป็นแนว
บ่เว้าก่อนบ่ได้บ่
กำลัง
บ่คาลัมเออ
พี่ที่จะ
เออ
ไปรถ ไปรถ
น้องน้ำได้ขนมปังอีหยังนั่นแซ่บอยู่บ่
ไปทางไหน
ฮะ
ไปทางไหน
จักไอ้นี่จะพาไป จากซิดเบ็ด ชิงหลิวเพิ่นน่ะ เดี๋ยวเอามาสู่หนึ่ง หนึ่งหอมๆใส่ผักจ้ำแจ่วจังซั่นตั่ว
หนึ่งเนี่ย
หนึ่งปลา สิไปซิดเบ็ดกับไอ้นี่
ตรงนี้ป้าไป
อืม
ป้า
แม่น
ทางนี้
สมัยอีโพมีทหารอยู่บ่ เกณฑ์ได้เกณฑ์ทหารอยู่บ่อีโพ
โอ้ยเห็นแล้ว
ติดบ่
บ่
รอดเข่งมึงนี่
รอด รอย
คนผู้น้อย เอาไปเฮ็ดหยังตะกี้
ทหาร
ยิงคอมมิวนิสต์บ่
โอ้ยหลาย
อืม
ปากกา
บักตะนี่นะปีนี้นะบักตะ เออเบิ่งดูมันผู้ใหญ่ๆมันถือทหารบ่น่ะ
สงสัยว่า
สงสัยบ่ อีโพสงสัยบักตะต้องฟ้าวจับ
พ่อสงสัยมันคิดอยู่แล้ว
บ่ทดหรอก มาจากบ่เรียง
อืม ครับผม ฮอดแล้วครับ นี่คือ เริ่มมีสิ่งก่อสร้างแล้วครับ ของ พี่บ่าวนิพนธ์คำตะกร้านะครับเขาจะเอาต้นไม้มาลงให้เพิ่น พอดีว่าเขาจะไปซิดเบ็ดต่อครับเพิ่นมักซิดเบ็ดครับไอ้นี่มักตกปลาครับ ฝางงานอดิเรกงานอิหยัง วันนี้ฝนตกฟ้า บรรยากาศได้การครับ กับบ่าวตะคำตะกร้าครับ โอ้มีนี่เขาก็จะเอาลงครับ อิหยังเนี่ยเบี้ยอิหยังวะ เบี้ยอิหยังบ่รู้ครับนี่ ของเพิ่น กับทางในบ่ครับ ที่เอามาล็อตก่อนเอามาสุดก่อนต้องวางสีบ่แม่นล็อตละ ครับผม อันนั้นก็เป็นแท่งน้ำเพิ่นครับแท่งน้ำเพิ่นก็เรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตยกจะเข้าครับ เรียบร้อยครับ ตกต้นแค่ปลาคือเอาละครับกับอิหยังก็ลีลาวดีบ่เขาเอิ้น จำปาครับ จำปาอิหยังเขาเอิ้นหยังก็บ่รู้เอิ้น อันนี้ก็เป็น อิหยังก็วะ หมากอิหยังก็ว่าตะอันหมากกรอบๆไหม อินทผลัมเอออินทผลัมครับนี่ ในการ เดี๋ยวจะพาเบิงรอบๆอีกจักเทื่อนึงครับตอนนี้ก็มีแค่นี้นะครับ กระท่อมทำใจอันนึง จุปุ่งก็จะกับปลูกเขาครับ กระท่อมทำใจโคกหนองนาบ่าวนิพล ในการนะครับเนี่ย ห่มดีขนาด นี่ อันนี้เป็นไม้เป็นซื้อมาเพิ่นมาแผ่นละ500กว่าบาทนี่ บ่ต้องไปใส่ไม้บ่ต้องใส่พื้นไม้ครับ แต่ว่าทั้งๆนี่เป็นหลังไผ่หญ้า มีหม่องอาบน้ำเรียบร้อยเมื่อคืนหนึ่งนี่ก็ว่าสิอาบอยู่นี่อยู่ น้ำเย็นสบาย น้ำใสขนาด มีบัวหดผักความครับ ผักหอมปี สระน้ำน้องทีเอลตัวนั้นครับเป้าน้ำ โอ้ย ผักเพิ่นก็เริ่มติดแล้วครับผักเพิ่น ตะไคร้หญ้าแฝกบ่เนี่ย น้ำเต็มแล้วครับ จากเมื่อที่ คลิปที่แล้วเฮามาโดดน้ำเดี๋ยวนี้ผมบ่กล้าโดดครับมันลึกโพด นี่เพิ่นก็ต่อน้ำไปปล่อยครับ เสียงน้ำ น้ำมันเปิดมันดึงมาเปิดใส่หนองน้ำประจำครับ น้ำเต็มหมองอื่นเต็มบ่วะเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ พาไปเบิ่งว่าหมองอื่นมันเต็มบ่น้ำ โอ้ดินมันสุดตัวนี้ครับ ดินมันอ่อน ดินอ่อน ฝนตกใส่ สวยงามครับธรรมชาติ ปลาเขา โอ้น้ำ มีเหรอครับน้ำ มันมีโดรนบินเบิ้งสูงๆก็ยังของไอ้นี่ครับ บุย นี่นะครับเดี๋ยวย่างให้เบิ้ง โอ้น้ำโอ้มุมสูงนี่งามเลยครับนี่ เสานี่เพิ่นเดี๋ยวน่าจะเฮ็ดเถียงเลาะๆโคกนี่นะครับ นี่ น้ำเต็มเลย สุดยอดครับ เพิ่นครับ บ่าวที่พ้นเฮากับซิดเบ็ดละ โอ้น้ำไหลทำไม ฮะ ไม่บ่โดดเร็ว เอาอีหยังอ่ะ อุปกรณ์ในการทำกินบ่ น้ำมาก็ยังเปิดใส่อยู่บ่เดี๋ยวนี้ ฝนตกอยู่ก็ยังเปิดน้ำใส่บ่ ฝนตกก็ยังเปิดน้ำใส่บ่
พอดีมันพลังงานธรรมชาติบ่รู้จะสูบไปไสก็เลย ว่าเฮาลงทุนติดตั้งแล้วก็ต้องสูบให้มันคุ้มก็เลย
สำมะโนครัวบ่
ง่ายเงินง่ายเงิน
จ่ายเงิน จ่ายเงิน
โอเคครับ
ซ่อนเอาหรอ
คลิปนี้เขาก็ไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งคลิปต่อไปเบิ่งซิดเบ็ดผมละครับไป
ซ่อนเด้
เขาจะได้ปลาบ่ มืออาชีพอยู่บ่
สามคันก็พอครับฮะ
มืออาชีพอยู่บ่ปลาเนี่ย
ครับพอได้กินอยู่
แน่
เอาอันนี้มันเกี่ยวกันครับอันเอ็ดนั่นกินอยู่บ่เนี่ยขวดใหญ่ๆมันเกี่ยวกันอยู่
เออนั่นแหละ
เออนั่นกิน
เครื่องปรุงเครื่องปรุง
น้ำปลาแดกแน่นั่น
เครื่องปรุงซูแล้วมาหา ไม่ได้เกี่ยวกับไอ้เลย
ไปครับผม เบิ่งชมคลิปต่อไปครับว่าเขาจะได้ป่าบ่ คลิปนี้ไปสำนีก่อนครับ